ขออำนวยพร ไลออน กิตธนพงศ์ศรีมิ่งเมือง นายกสโมสรไลออนแห่งกรุงเทพ โพสต์ในพระบรมราชูปถัมภ์ แล้วก็เจริญพร อดีต <coughs> นายกสโมสรไลออน ทุกท่าน และทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ ซึ่งในวันนี้ คณะ ไลออน สโมสรไลออนแห่งกรุงเทพโพสต์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็มาปรารภ บำเพ็ญกุศลครบรอบก่อตั้งปีที่ 63 ของสโมสรไลออน แห่งกรุงเทพ แล้วก็ฉลองครบ 59 ปีในพระบรมราชูปถัมภ์ ก็ต้องขออนุโมทนา คุณโยม ละวีวันแจ้งเก่งกิจ อดีต <coughs> นายกสโมสร โยมไม่ต้องพนมมือโยมนั่งฟังสบายๆ ที่ ได้ให้เกียรติอาตมา นิมนต์มาร่วม งานที่นี่ก็หลายครั้ง ปกติก็ช่วงนี้ก็ไม่ไปไหน นะ ท่านทั้งหลายก็ทราบดีสถานการณ์ไม่ไปไหน แต่ว่า ด้วยความที่เคารพนับถือเป็นการส่วนตัว ก็เลยรับมานะปกติไม่ไป ก็จะอยู่วัดไม่ได้ไปไหนนะ พระพายโยมไม่ใช่เล่นตัวหรอก นะเพราะสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ ตัวเลขก็ขึ้นสูงทุกวันนะ เมื่อวานก็ 16,000 แต่วันนี้เท่าไหร่ยังไม่รู้เลย ตะเก้ก็เพื่อความสบายใจของทุกท่าน อาตมาก็เลยไปตรวจ ATK ด้วยความอนุเคราะห์คุณบุญธรรม เจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่เนี่ยก็ได้เข้ามา <coughs> ก็ต้องขออนุโมทนาทุกท่าน ที่ได้ มีน้ำใจร่วมกัน การที่สโมสร อยู่ครบมา เรียกว่า60 กว่าปีในพระบรมราชูปถัมภ์ 59 ปีนี้ก็ถือว่า เป็นเครื่องหมายการันตีว่า อะไรก็ตามที่เกิน 50 ขึ้นไปเนี่ย ถ้าเป็นพระเครื่อง เขาก็ถือว่าเก่า นะโยมนะ พระเครื่องเนี่ย ถ้าสร้าง50 ปีขึ้นไป ก็ถือว่าเก่า ซึ่งวันนี้ก็ขอแจ้งว่าอาตมาก็ มีส่วนร่วม ได้มอบ อาตมาอยู่สุพรรณ จะมอบพระอื่นก็ ดูก็จะไม่ค่อย คนสุพรรณแท้ ก็เลยมอบขุนแผนนะโยมนะ โยม มอบขุนแผนให้ อยู่ที่เดี๋ยวจะแจกตอนช่วงบ่ายนี้มอบให้ คุณระวีวรรณแจ้งเกตกิจเรียบร้อยแล้ว ก็บอกว่าขุนแผนนี้ ไม่ใช่พระเก่าหรอกเป็นพระใหม่ โยมเก็บไว้รุ่นลูกรุ่นเหลนโยมเป็น50 ปีก็เป็นพระเก่า แล้วก็เสกโยมเสกไตรมาส3 เดือนในช่วงเข้าพรรษา ซึ่งมีเกจิ ชื่อดัง ท่านได้กรุณาเสกให้ จะมอบให้ญาติโยมทั้งหลาย เป็นที่ระลึก การที่เราท่านทั้งหลาย ได้มีน้ำใจมาร่วมกันเนี่ย มันก็เป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งก็คือว่า ความมีน้ำใจ ความมีน้ำใจนี่สังคมไทยเรานี่ มันหายไปโยม นะ มันหายไปโยม เราจะเห็นสังเกตว่า ในคนโบราณเนี่ย ท่านได้กล่าวไว้ว่า เป็นผู้ใหญ่เนี่ย จะต้อง อ่อนโยน นะต้องอ่อนแรกต้องมีความอ่อนโยนมีเมตตา ต่อผู้น้อยมีเมตตามีความอ่อนโยน สอง เป็นผู้น้อย ต้องมีความอ่อนหวาน โทษทีต้องมีความอ่อนน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ นี่อที่สอง แล้วก็สามอที่สามคือ ต้องมีความอ่อนหวานต่อกันและกัน ด้วยการพูดจา เจรจาไพเราะมีปิยวาจา การที่ สโมสรไหลอ้อน ที่ได้อยู่ยืนยง มาทุกวันเนี่ย นะ50 กว่าปีขึ้นไปเนี่ย อาตมาก็มองว่า ก็มีอยู่3 อเนี่ยนะ อแรกคุณโยมเนี่ยมาเจอทุกปีนะ ถ่ายไว้อยู่100 ปีขึ้นไปโยมที่นั่งหน้าเนี่ย จำได้เลยมาทุกปีที่อาตมามาพูดที่เนี่ย โยมก็สูงอายุกว่าทุกคนนะที่นี้ก็มีตัวแรกคืออคือ มีความอ่อนโยนมีเมตตา ถ้าสโมสรเราอยู่ด้วยกันไม่มีตัวอแรกไม่มีความอ่อนโยนไม่มีเมตตาซึ่งกันและกันเนี่ย ไม่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกันเนี่ยสโมสรมันก็ไปไม่ได้ ในอตัวที่สองก็คือ เมื่อเราเป็นผู้น้อย เราก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ท่านยังบอกว่าความรู้เป็นอำนาจ มารยาทเป็นเสน่ห์ ที่เราสวดสังฆคุณว่าวิชาจรณะสัมปันโน ถึงพร้อมด้วยวิชา และก็จรณะ วิชาคือความรู้ จรณะก็คือมารยาท เดี๋ยวเนี้ย เราหาคนมีความรู้ได้ไม่ยาก แต่จะหาคนที่มีจรณะได้เนี่ย มีมารยาทที่งดงามเนี่ย มันยาก ใส่แมสมันไม่ดียังโยมนะมันขยับเลย <laughs> แต่พูดไม่ค่อยสะดวก นะเพราะฉะนั้นความรู้เป็นอำนาจ มารยาทเป็นเสน่ห์ ที่สามเนี่ย ในการทำร่วมงานร่วมกับสโมสรไลออนเนี่ย มีทั้งผู้อาวุโส มีทั้งผู้ที่ อายุน้อยนะ สองท่านเนี่ยจะต้องสองกลุ่มเนี่ยจะต้องมีความเอื้อเฟื้อต่อกัน ผู้ใหญ่ก็ต้องมีความอ่อนโยนมีเมตตา ผู้น้อยก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วข้อที่สามเนี่ยอที่สามคืออ่อนหวาน อ่อนหวานก็คือตัวปิยวาจา ความเห็นต่างกันเป็นเรื่องธรรมดานะ ปิยวาจานี่ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องอ่อนหวานแบบ น้ำตาล ถึงจะอ่อนหวานเคลือบไปด้วยยาขมแต่ว่าเตือนกันด้วยกัลยาณมิตร เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีอยู่สามอเนี่ย เป็นผู้ใหญ่ก็ไม่มี เมตตาไม่มีความ อ่อนโยนต่อผู้น้อยนะ ผู้น้อยก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ และอ่อนหวานก็มีปิยวาจาก็มีพูดกันไม่รู้เรื่อง และสโมสรมันจะอยู่ได้ยังไง เพราะฉะนั้นสโมสรอยู่ได้เนี่ย นะอาตมาก็ได้ยินชื่อมานานสโมสรไลออนเนี่ย ตั้งแต่ไปอยู่กรุงเทพทีนี้ครบ40 ปีแล้ว ได้ยินชื่อแต่ว่าไม่รู้จักกันหรอก เดี๋ยวจะมารู้จักโยมระวีวรรณนี่ทีหลังนะ ก็ชื่นชมว่า สโมสรเนี่ยอยู่ได้ถึง50 ปีขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นพระก็ถือว่าเก่าแล้ว นะ50 ปีเนี่ย นี่3 อนะ อ่อนโยนผู้ใหญ่อ่อนน้อมผู้น้อย อ่อนหวานมีปิยวาจาก็หมายถึงทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยนั่นแหละต้องมีปิยวาจามีความอ่อนหวานต่อกันและกัน ไม่จะทะเลาะขัดแย้งกัน แต่จะมีอยู่สองอโยน หนึ่งอย่าอ่อนแอ ถ้าอ่อนแอสโมสรก็ไม่รอด สองอย่าอ่อนไหว เราฟังอะไรนะก็โอ้ยจะเป็นจะตาย ยังไม่ได้สืบเลยว่ามันเรื่องอะไรฟังคนนี้คนนั้นว่าเนี่ยอ่อนไหวแล้ว มันก็เกิดการทะเลาะกันนะ เพราะฉะนั้นก็ขอฝาก <coughs> ญาติโยมทุกท่านด้วยว่า5 อเนี่ย3 อเราจะต้องมี นะอ่อนโยน อ่อนน้อมอ่อนหวานเนี่ยต้องรักษาไว้ สโมสรไม่ไปอยู่เป็นเรียกว่า เฟื่องฟ้าดินสลายนะ เดี๋ยวพวกเราก็ทุกคนที่นั่งอยู่ในที่เนี้ย มันก็ไปตามวัฏจักรทุกคนก็ต้องจากไปไม่มีข้อยกเว้น คนรุ่นหลังก็จะได้สืบต่อกับ3 อเนี่ย แต่ว่า2 ออย่าให้มี นะ อย่าให้มีอ่อนแอเนี่ย ก็อ่อนไหวเนี่ยถ้าอ่อนแออ่อนไหวในองค์กรอยู่ไม่รอด นะ องค์กรนี้ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ถ้าหากว่า เรา อ่อนแอแล้วก็ อ่อนไหว เพราะฉะนั้นอาตมาก็มองว่าถึงแม้แต่ว่าไม่ได้อยู่ร่วมในเชิงบริหารนะ แต่ว่าได้ทราบกิจการต่างๆเนี่ย ก็เพราะว่า เรามีคุณธรรม ที่เราทำร่วมกันมาคือผู้ใหญ่ก็มีเมตตา เอื้อ หรือว่าการุณต่อผู้น้อยผู้น้อยก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตน นะแล้วก็มีอ่อนหวานคือ มีปิยวาจาต่อกันและกัน ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้ การทำงานในองค์กรเนี่ย มันไม่มีทาง เจริญ นะเพราะอะไร เพราะว่าคนเราเนี่ย ท่านบอกว่าคนเราเนี่ยมันจะมีอยู่สามประเภทนะมองคน คนประเภทที่หนึ่ง เรียกว่า เหมือนกับสัตว์ นะคนเหมือนสัตว์ คนเหมือนคน และคนเหนือคน คำว่าคนเหมือนสัตว์ไม่ได้หมายความว่าไปเปรียบกับเหมือนสัตว์ แต่มันเป็นคำอุปมา นะว่าบางคนเนี่ย มันมีทุกคนแหละอย่างญาติโยมที่ทำงานในองค์กรต่างๆเนี่ย คนประเภทหนึ่งเป็นเหมือนกับสัตว์ โยมเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวใช่ไหมล่ะ หมาแมวเนี่ย ที่เราเลี้ยงเนี่ยเวลามันจะถ่าย มันรู้ไหมล่ะไม่รู้หรอกมันนึกจะถ่ายมันก็ถ่าย ถึงแม้แต่ว่าเราฝึกให้มันถ่ายที่ประจำ บางทีมันก็ไม่มันก็ถ่ายเรี่ยราดแล้วมันเป็นภาระของใคร มันก็เป็นภาระคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ที่เป็นเจ้าของ ฉันใดคนในองค์กรเนี่ยโยมสังเกตดูว่า บางคนเนี่ยทำงานมีลักษณะเหมือนกับสัตว์ประเภทเนี่ย มันขาดความรับผิดชอบ ให้ทำก็ไม่เคยเอาเนี่ยโยมก็เคยเจอใช่ไหมล่ะมี เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้คนเนี่ย เราต้องดูธรรมชาติคนว่าคนนี่มันได้แค่นี้ นะคน มันได้แค่ทำงานคล้ายๆมีพฤติกรรมคล้ายกับสัตว์แล้วก็มีมากในสังคมนะขออภัย ไม่ได้มีเฉพาะในวงการของชาวบ้าน แม้แต่วงการพระที่อาตมาอยู่นี่ก็มี แต่อย่าไปเข้าใจว่าไปเปรียบท่านเหล่านี้เหมือนกับสัตว์ไม่ใช่นะเปรียบพฤติกรรมของการทำงาน เพราะฉะนั้นโยมใช้คนนะโยมจะได้เข้าใจ อาตมาได้เป็นผู้บริหารระดับคณบดีมาปีนี้ครบปีที่20เป็นมา5สมัยนี่ ก็ถือว่าเป็นมานานนะ20 ปีนี่นะ ไม่ใช่เก่งหรอกนะไม่ได้เก่งกาจอะไรเราโยม ได้เห็นคนมาหลายร้อยประเภทตั้งแต่แย่สุดจนกระทั่งสูงสุด ก็เลยมาพบว่าคนประเภทที่ คล้ายกับสัตว์นี่มีเยอะ มันไม่ค่อยมีความรับผิดชอบต่อ สังคมไม่ค่อยมีความรับผิดชอบ ต่อตัวเอง อย่างเช่น สถานการณ์เงี้ยบางทีไปสัมผัสอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนี่แทนที่เก็บไปกักตัว อะไรเนี่ยเพื่อส่วนรวมก็ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบ อาตมาเนี่ย โยมละวีวันไปพบเมื่อวานก็ไม่ได้มาบอกว่าท่านต้อง ATK มาก่อน อาตมาถามว่ามี ATK ไหมที่เนี่ยไม่มีก็เลยให้คุณบุญธรรมเนี่ย ไปตรวจเพื่อความสบายใจ แต่2 ขีดอาตมาก็กลับวัด <laughs> แต่แค่นั้นแหละ นะ นี่สำคัญที่สุดเลยโยมนะว่า ความรับผิดชอบเนี่ย สำคัญ เพราะฉะนั้นคนที่อาตมาบอกว่าทำงานพฤติกรรมที่มันคล้ายกับสัตว์เนี่ย เหมือนกับที่เราเลี้ยง สุนัข กับแมวนั่นแหละโยม ใช่ไหมโยมสังเกตเถอะแล้วมันเป็นปัญหาใคร มันก็เป็นปัญหาเราเราต้องเป็นคนรับผิดชอบรับภาระในการทำความสะอาด นะที่หมากับแมวได้ถ่ายไว้ เหมือนเราเป็นเจ้านายคนนั่นแหละแล้วไปเจอลูกน้องประเภทแบบนี้ใครมันปวดหัวละโยม ก็โยมแล้วปวดหัวนั่นแหละ สั่งซ้ายมันไปขวาสั่งขวามันไปซ้ายเนี่ย คนประเภทนี้ มันก็มี นะแต่ว่าเราก็มองได้เลยว่า สิ่งเหล่านี้ เราก็ ปฏิเสธไม่ได้หรอกเราจะต้องเจอ อย่างน้อยทำให้เราเข้าใจมนุษย์นะ นี่ประเภทที่หนึ่งประเภทที่สอง คนเหมือนคน คนเหมือนคนนี่ดีหน่อย นะดีหน่อยก็ตรงนี้คนเหมือนคนก็หมายความว่า เขาได้รู้ว่า ทำความสะอาด ตัวเอง เรียกว่ารู้หน้าที่พอสมควร คนประเภทนี้ก็ผู้บังคับบัญชาก็ไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่ <coughs> ประเภทที่สาม คนเหนือคน คำว่าคนเหนือคนในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า เรานี้จะร่ำรวยกว่าเขา ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น คนเหนือคนนี้หมายความว่า เป็นคนที่สามารถ ทนความชั่วของคนอื่นได้ ทนความไม่ดีของคนอื่นได้ มันหายาก นะ มันหายากหายากจริงๆนะ คนเหนือคนเนี่ย <coughs> ถ้าในสังคมใดมี นะอายกตัวอย่างเนี่ย สโมสรไลออน อย่างที่โยมมาประชุมกันในวันนี้ นะอาตมาก็ทราบ ปัญหาดีว่า ก็มีปัญหา นะปัญหาเรื่องคน เรื่องการพัฒนาองค์กร นะอาตมามองว่า มันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้า เราทำงานในองค์กรนะ เราไม่เข้าใจคนสามประเภทนี้โยม ทำงานแล้วก็ปวดหัวเท่านั้นแหละ ถ้าเราเข้าใจว่าคนทำงานเหมือนกับพฤติกรรมคล้ายกับสัตว์ต้องเข้าใจกันมาได้แค่นี้ แค่สอนเขาว่าอย่าให้ องค์กรมันเสียหายก็แล้วกันนะแค่ได้แค่นี้ก็ได้แค่นี้แหละ ถ้าคนเหนือคนมันก็ดีหน่อย ถ้าคนเหมือนคนก็ดีหน่อยแต่ถ้าคนเหนือคนเนี่ย ซึ่งมันหาได้ยาก คนที่สามารถ ทนความไม่ดีของคนอื่นได้เนี่ย เราต้องยอมรับไว้เลยว่าคนประเภทนี้ หาได้ ยาก นะคนที่มีความรับผิดชอบเนี่ย อาตมาดู ใน โลกออนไลน์เนี่ย เขาคงสร้างเรื่องนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นข้อคิดดี ของประเทศจีนเนี่ยเขาสัมภาษณ์ คนมาทำงานบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่ง นะแล้วก็ทางเดินเนี่ยมันมีถังขยะ คว่ำลง มันคว่ำแล้วก็มีเศษ อาหารอะไรในกระจายนะกองนมบ้างอะไรบ้างกระจาย คนไปสัมภาษณ์ 4-5 คนเนี่ย ทุกคนเนี่ยจะเดินผ่าน แล้วก็ไปสัมภาษณ์ มีคนเดียว นะเดินผ่านก่อนที่จะไปสัมภาษณ์ นะเก็บ ถังขยะที่เดินผ่านนะเก็บนะแล้วก็ยกตั้งไว้เหมือนเดิม ถึงจะไม่สะอาดทั้งหมด นะ พอเข้าไปสัมภาษณ์ ไม่ได้สัมภาษณ์หรอก เขาบอกเลยว่าพรุ่งนี้คุณมาทำงานเลย เพราะว่าในวงจรปิดเขาดูเนี่ยทุกคนว่ามีปฏิกิริยายังไง ใช่ไหมโยมเดี๋ยวเนี้ย ที่บอกว่า กรรมมาบันดาลหรือว่า ทันตาเห็นเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลเนี่ย มันเห็นได้นะ นี่แหละเขาเรียกว่า คนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองเนี่ย มันหายากนะ อันนี้สำคัญเพราะฉะนั้น การทำงานในองค์กรเนี่ย อาตมามองว่าถ้าเราเข้าใจธรรมชาติ คนสามประเภทแบบเนี้ย ทำงานไม่ปวดหัวหรอก ถ้าเราบอกเอ๊ะทำไมคนนี้มันเป็นอย่างนี้ทำไมคนนี้เป็นอย่างนี้ โยมไม่ได้ทำงานเลยโยม ปวดหัวตาย เราเข้าใจว่าเขาได้แค่นี้อยู่แค่นี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไปดูถูกความเป็นมนุษย์เขานะ อันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเราไม่ได้ดูถูกความเป็นมนุษย์คน แต่เราเข้าใจธรรมชาติคน และเราก็ ทำงานก็จะสบาย นะ มีปัญหามีอุปสรรคบ้าง ใจเราก็สบาย เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้กำลังใจทุกท่านว่าและโดยเฉพาะ ท่านทั้งหลายทำงานสโมสรไลออนเนี่ย มันเป็นการทำงานที่จิตอาสาคือจิตที่คิดจะให้ เราไม่ได้คิดจะเอาอะไรเลย นะ พอพูดตรงๆแล้วว่า ชีวิตสามช่วงเนี่ยปฐมวัยเราก็ผ่านมาแล้ว มัชฌิมวัยเราก็ผ่านมาแล้ว ปัจฉิมวัยเนี่ยคือเป็นวัยสุดท้ายนะ ถ้าเราจะพูดคือว่าเป็นวัยเตรียมตัวตาย นะ เป็นวัยเตรียมตัวตายแต่เราไม่กล้าพูดกันว่าถ้าพูดเรื่องตายแล้วเรากลัวมันจะตายจริงๆมันตายอยู่แล้วเลยโยมนะเป็นวัยเตรียมตัวตาย เหมือนกับชีวิตที่เรา เรามักจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะเกิดมาทำไมอ่ะ มันไม่ต้องไปถามว่าเกิดมาทำไม ถ้าชีวิตมันตอบได้เนี่ยชีวิตก็จะไม่รู้เลยว่ามันเกิดมาทำไม คำถามว่าเกิดมาทำไมไม่ควรถาม เราต้องตั้งคำถามใหม่โยมว่า เรามีชีวิตอยู่เนี่ยจะอยู่เพื่ออะไร โยมเคยตั้งคำถามว่าเราจะอยู่เพื่ออะไร หนึ่งอยู่เพื่อครอบครัว สองอยู่เพื่อสังคม สามอยู่เพื่อประเทศชาติที่เราอาศัยสี่อยู่เพื่อโลก ที่นอกจากประเทศไทย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมาย ว่าเราจะอยู่เพื่ออะไรเราควรตั้งคำถามว่าเกิดมาเนี่ยจะอยู่เพื่ออะไร เราจะอยู่เพื่อตัวมันแค่ จบแค่ตัวเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเนี่ย ที่มาทำงานสโมสรไลออนเนี่ย ไม่ใช่อยู่เพื่อครอบครัวอย่างเดียวครอบครัวมันสำเร็จไปแล้ว แสดงท่านประโยชน์เพื่อสังคม นะทำงานเพื่อสังคมจิตอาสาช่วยเหลือ อะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละ มันเป็นเครื่อง ทำให้จิตใจของเราเนี่ย มีความสุขนะเพราะปัจจุบันวัยเนี่ยเป็นวัย เรียกว่า วัยสุดท้ายวัยเตรียมตัวน่ะ เตรียมตัวจะตายเราไม่เคยเตรียมกันหรอกโยม ที่นั่งอยู่เนี่ย มีใครคิดตายไม่มี ถ้าบอกคิดตายเราไปบอกเราช่างตัวเราไม่ใช่ คิดตายเนี่ยหมายถึงว่า คิดเพื่อจะทำงาน มนุษย์เราจะตายเมื่อไหร่ ส่วนใหญ่มนุษย์ตื่นขึ้นมาคิดอยู่กันทั้งนั้นแหละ หิวก็หากินใช่ไหมล่ะโยมใช่ไหมอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวเนี่ยในที่นี้ ไม่ได้แช่งตัวเราเอง แต่ว่ามันเป็นการเตือนตัวเรา อย่างคุณโยมเนี่ย ขอไปคุณโยม90เท่าไหร่แล้วนะ94อีก2 ปีโยมทำบุญใหญ่นะ8 รอบ เดี๋ยวจะมาเป็นประธานสวดให้ อีก2 ปี8 รอบ96เนี่ยคุณโยมเนี่ยเห็นไหม แล้วก็แข็งแรงหน้าตาแจ่มใสโยมเนี่ยตมาทายโยมจะเป็นร้อย เพราะอะไร ก็เพราะว่าจิตใจเรามันดีไง จิตใจไม่อิจฉาริษยาใคร นะเพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่า ปัจฉิมวัยเนี่ยคือเป็นวัยที่เตรียมตัว จากโลกนี้ไปนะก่อนจะจากเนี่ย เราสร้างอะไรไว้ให้แก่ เอาละ เราไม่ได้สังคมระดับครอบครัวก็ยังดี ครอบครัวของเราน่ะ ลูกหลานปู่ย่าตายายไม่ใช่ว่าเราจากไปแล้วก็มาแช่งอีก บางคนแช่งยังไม่พอเปลี่ยนนามสกุลอีกไม่ชอบอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย อาตมามองว่าสำคัญที่สุด สโมสรไลออนที่ท่านทั้งหลายทำเนี่ยอาตมามองว่า มันเป็นงานที่เราทำเพื่อคนอื่น เพราะฉะนั้นเราเป็นการเตรียมตัว ว่าเราเกิดมาในโลกเนี่ยไม่ใช่มาแต่ว่า มาโลกโลก ไม่ใช่เกิดมารอวันจะตายเดี๋ยวมันก็จะตายแล้ว ถ้าจะบอกว่าอยู่แค่ตายเนี่ยอยู่ได้ทุกคน ไม่ต้องดิ้นรนทุกคนมันก็อยู่ได้เพราะไงดิ้นรนไม่ดิ้นรนมันก็ตาย เพราะฉะนั้นท่านบอกว่า หลวงพ่อพุทธทาสท่านยังบอกว่า เราเนี่ยต้องคิดอยู่เลยตาย คำว่าเลยตายไม่ใช่ไม่ตายร่างกายเราตาย แต่ว่าคุณงามความดีชื่อเสียงของเราทุกวันเราก็รู้จักพุทธทาสใช่ไหมล่ะ เพราะผลงานของท่าน ว่าท่านไม่ตายนะพุทธทาสไม่มีวันตายชื่อพุทธทาสไม่มีวันตาย แต่ตัวที่ท่านพูดชีวิตจิตใจของท่านนะมรณภาพไปแล้ว ตรงนี้ สำคัญ แต่ว่า เราไม่ค่อยพูดเรื่องตาย นะพอพูดเรื่องตายแล้วหาว่าไปแช่งตัวเอง เดี๋ยวเราก็ตายอย่างเงี้ย ไม่ใช่โยม พระพุทธเจ้าได้สอน ว่าให้นึกถึง มรณานุสติ คือระลึกถึงความตาย ไม่ใช่แค่เรื่องเศร้า นึกถึงความตายเนี่ยเหมือนเป็นการเตือนตัวเราว่า นะ เราไม่รู้ว่าเรานี่จะไปเมื่อไหร่ ที่พระเจ้าตรัสไว้นะอเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังตุเว เราควรทำความดีวันนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตอยู่อีกหรือเปล่าไม่โยมใช่ไหม อย่างคุณโยมเนี่ย เห็นทุกปีหน้าตาผ่องใสทุกปีโยมอ่ะ ไม่ใช่ยอโยมนะอาตมาพูดจริงๆนะพูดจริงๆไม่ได้ไปยอหรอกมาเพราะมาเจอกันหลายครั้งแล้ว เนี่ยเพราะอะไรหน้าตาผ่องใสเนี่ย นี่ลักษณะอาตมาดูโงเห้งไม่เป็นนะ โยมอยู่เป็นร้อยแน่ เพราะอะไรเพราะคนเราเนี่ยมาคิดให้โยม คิดให้เนี่ยใจมันสบาย เพราะอะไรเพราะเราไม่ต้องไปแบกอะไรไงโยม แต่เราคิดเอาที่มันทุกข์อ่ะ ไม่ได้ก็ยิ่งทุกข์ใจ ถ้าได้ก็พอใจในขณะที่ได้นั่นแหละ พอไม่ได้ก็ทุกข์อีก แต่ถ้าโยมคิดให้มันไปหมดเลย นะมันไม่เหลืออะไรอยู่ในใจเราแล้วใจเราก็สบายใจเราไม่ก็ทุกข์ นะเพราะฉะนั้นก็ขอ อนุโมทนาทุกท่าน แล้วก็สโมสรไลออนทุกคนนะ ถึงในวันนี้เราจะมามีจำนวนน้อยก็ไม่เป็นไร ก็เพราะว่าเข้าใจสถานการณ์อยู่นะก็ขอให้กำลังใจคุณโยมทุกคน ทุกท่านว่า ขอให้ เราคิดอยู่เสมอว่าทุกท่านที่มาทำงานในวันนี้ มาด้วยใจจริงๆนะมาด้วยความเสียสละ ทั้งเงินทองทั้งเวลาด้วย สิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ ต่อลูกหลาน ของเราที่จะได้สืบงานของเราสืบต่อไป อาตมาก็ขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนในท้ายที่สุดนี้ ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ สมดังเจตนาปรารภทุกประการเทอญ
สาธุ